หน่วยร่างกายของฉัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยร่างกายของฉัน เรื่องการรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูอ้อมมีเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆได้รับฟังกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังเพลงกันเลยค่ะ
ฉันมีหัวผมตัวแขนขา ต่อแขนมาฉันมีสองมือ หนึ่งมือห้านิ้วไว้ช่วยหยิบถือ รวมสองมือสิบนิ้วพอดี สองขาฉันรวมมีสองเท้า ฉันเดินก้าวกระโดดเร็วไว ข้อพับขาเรียกเขานี่ไง ข้อพับแขนใช่ข้อศอกนั่นเอง มีหูตาจมูกและปาก มีหน้าผากแก้มคิ้วคอคาง มีหัวไหล่มีท้องมีหลัง มีก้นไว้นั่งมีสะโพกกลมๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆได้ร้องเพลงและเคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงกันไหมคะ ค่ะ คราวนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆ ได้แก่ การแปรงฟัน การสระผม การอาบน้ำ และการตัดเล็บมือ เล็บเท้า ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูอ้อมมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้ององู กางเกงชั้นใน ข้อที่สอง อาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ ลูกอมหรืออมยิ้ม ข้อที่สาม สิ่งแวดล้อมภายในบ้านตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้ององูค่ะ โต๊ะ ข้อที่สี่ วัสดุที่ทำมาจากไม้ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เก้าอี้ ข้อที่ห้า วัสดุที่ทำมาจากดินเผาตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ เป็นกระถางต้นไม้ ข้อที่หก เครื่องแต่งกายสำหรับฤดูหนาวตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสื้อกันหนาว ข้อที่เจ็ด สิ่งของเครื่องใช้ในห้องนอนตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะเตียงนอน ข้อที่แปดรับประทานได้ไม่เป็นอันตรายตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะ ข้อที่เก้าเครื่องเขียนที่ไม่เป็นอันตรายตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะพู่กัน ข้อที่สิบอาหารดีมีประโยชน์ต่อร่างกายตรงกับข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ เวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะกล้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมหารูปภาพตามคำสั่งแล้วเจอกันใหม่กับเกมหน้าค่ะบ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมกันสนุกไหมเอ่ย ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของอวัยวะต่างๆกันไปแล้วนะคะ ว่าการแปรงฟัน สระผม อาบน้ำ และตัดเล็บนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราสะอาด และไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ได้ง่ายๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาความสะอาดร่างกายของเราให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เพราะยิ่งช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง เด็กๆและผู้ปกครอง อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และน้ำสบู่กันบ่อยๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกับครูอ้อมใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ